บัดนี้เป็นครั้งที่75ตรงกับวันที่23มกราคม256.9เข้าพเจ้านายมลุสัสุขขอเร่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ทวาเป็นพุทธทบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอริยบูชาและองค์พระขัมปฏิเทวะาเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพภุมิพระรันาตนาตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแกร่การสวสดสาทยายมนม์นต่อไปโปรดสวดชุม,มนุมเทวดาสัมมันตาจักกะว่าเลสุอัตราคัจฉันตุเทวาตาสัตธมังมุนิราชสัตว์สุนันตุสักขโมขังสักเเคกาเมจเจรูปเปย์เคลิสิครัตเตจันตริเควิมาเนท่เประเทจักขามตารุวันะคหังเนเคหะวัตุุงหิเคเต ปุมะเจยันตุเทวะฉละทธละวิสเมยังกัขันทัพนาคาติทันตาสัตติเกยังมุนิโวละวัจฉางสัตวุเมสุนันตุธรรมสวนรกาโลอายามพุทันตาธรรมสวนรกาโลอายามพุทันตาธรรมสวนรกาโลอายามพุทันตาวัดสวนน้มการสิทธิคาถานะโมตสสะภควัโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสสะภควัโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสสะภควัโต อรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุสสัจจกิริยาคาถานาติเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวังเอเตนะสัจวัตเชนะโสจิเมหุตุสัพพธานาติเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวังเอเตนะสัจวัตเชนะโสจิเมหุตุสัพพธานาติเมสระนังอัญญสังโฆเมสระนังวังเอเตนะสัจวัตเชนะโสจิเมหุตุสัพพธาบทสวดมหาการุณิกานโตติอาธิกาคาถา มหาการุณิกุาทโัตาญาสพปานินำปุเรตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนัสัจวัตเจนะมาหูตุสัพพปทวามหากัลุนิกุาทโหหตาญาสพปานินำปุเรตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนัสัจวัตเจนะมหูตุสัพพปทวามหากัลุนิกุาทโหสุขาญาสพปานินำปุเรโตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนัสัจวัตเจนะมหูตุสัพพปทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามณฑังเอกังสมินียงพระคัมภีร์สวัสเีสุวิหารปติกปิตโนวุฒุสมิงมหาหุนีมหาตาภิกุสัเขนสัติงกัจจามาตยิภิกุสเตหิปสัพเพเหมาละหันเตหิตท่าสหิเจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปติตาหุติภควันตังทัศนัยะภิกขุสังขันจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกัยจิกานังเทวานังเอตตาทั้งหุสิอายะโภพคัมภีร เตสุวิหารติกะปิและวัตถุสมิงมาหัวันเฮมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงตัองจะละเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหะวะาละหันเตหิทัศเหิจัโลกธาตุหิเทวตานิคุกขียะนัสนิปติตาหุติปะขวานตังทัศนายนภิกขุสังขัญจะยานุนัมยามปิเยนะปะขวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกามิตวาปะขวาตโตสันติเกปัจเจกกะขาทั้งเสนียมัติอรหุตาเทวตานิยะธาปินัมมะภะละวะปุริโสสัมมันติตตามา พรหังถ um. an ์ส萨ระยะ菩萨ที่ตังวาพระหังส์สมิงเจยะเอวะเมวะสุทธาวสิสุเทวสุอันตารหิตาพระคัมภีโตปุระโตปะตุระขังสุอรตโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังเิตาโคเอกาเทวตาพระคัมภีโตสันติเกยิมังคืทังอภัสสิมหาสมัยโยกวรนณสมิงเทวุกายาสมมุขตาอาคัตังหะอิมังธรรมะสัมยังที่ิตตาเยวะก็ไดจิตตาสังขารเต อัตโขปัตตเทวตาพระครวตสันติเกอิมังค์ทังอภัสริตตระพิกะวงสมาทังสุจิตตังอัตโนโุกมักังสุสาัิพันตานิกพเหตุตัวอินทิยายอรทันติปันทิตาภิอัตโขปัตตเทวตาพระครวตสันติเกอิมังค์ทังอภัสริเชตวะคิลานเชตวะปะเดี๋ังอินทัคขิลานโอหัดจมวเมชาเตจันติสุสธรรมิมลาจักรุมตาสุธรัตตาสุสุนาคาติอัตโขปัตตเทวตาพระครวตสันติเกอิมัง ตาทังอภัสรีเยเกจิพุทธังสาระนางคตาเส้นนเตฆมิสันติอปายภูมิงปหายยะมันสันเถียงเถระกายังปผริตภูเรสันติติอระโคผัขวาภิกุลอมันเตศเยภูเยนภิกขเวทัสสุโลกะตาตุสุเทวตัสสนิปติตาหุติตัฏฐาคตังทัศนายะภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอาเฮสุงอัตติธรรมฐานังอรหันโตสมมาสัมพุทธาเตยสัมปิภักขวันตาหังเอตัปรมายเยวเทวตัสสนิปติตาอุติตังทศนยะภิสงขันะยปิเาเฮสุอมหัง e ta lahi ye pite pikawe pavisanti ana khatamattha nang araham to sammasambodha te sampi pakawantana e ta paramayeva teva tasani patita pavisanti suayathapi mehang e ta lahi ajikisami pikawe dewa kaya nang namani kitayisami pikawe dewa kaya nang namani tesisami สิโลกัมมนุษย์กัสสมิยถาภูมาทัทสิตาเยสิตาคิริขภะพลังภิกิตาสมาหิตาปุถุสีหวสันลีนาโลมังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธามิปัสสนนัมนาเวลาเพยโยปัญจสเตยตะวะวนเนกาปิละวัฒเวทตัวอมตะยิตตาสสาวกเฆสสะเนตเตเทวกายะอภิคุณตาเตวิชานาทภิกขวเตจอัตตปะกมมลุสตวพุทธสาสนัเจสัมปัตโระหุญานังอมนุสานัทธสนั อเปเกสะตมะทักุงสหาสังอทัฏสะทลิงสะตังเอเกสหาสานังอมนุสสนามัฏสุงอเปเกนันตมะทักุงทิสาสภาอุตาหุงตัญจะสภพังอภิญญาว่าวะาเกตุวานนัจจคุมาตตตวามณีจตธาสะวเกสะเสนเลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขวะเยโวหังเกจจิตสัมมิคิลาหิอนุปปัสสสัตตสหัสสาวะยาฆาปุมาคาปิลวัตวาเอทิมันโตจุติมันโตวันนกันโตยัสสิโนมุตมานะภิกขโมภิกุนังสมิเตนะนัง สหัสัยมหตายาก่านาน้ตวันนีโนอธิมันตเฉติมันตวันวันตยสินมมานะิกมงคิูนางสมิติงนาสาตคกิรติสหสยาานานตวันนิโนอิทธิมันโตเติมันโตวันวันตยสสินวมรมานะิกมงคิูนางสมติงนาอิเจเตสละสหสยา่านานตวันนีโนอธิมันตเติมันโตวันวันโตยสินมทมานะภิกมงคิูนางสมติงนางเปสามิตาปัญจสาตายาข่านานตวันนีโน ทิมันโตเชติมันโตวันนัวันโตยัศสิโนมุตมานาภิกตมงคุปุนังสมิเติงวังคุมิโลราชเอกโอเวปุลัสษณิเวสนังปพโยนังสัตตสหสังเนคานังปิยิรูปัสเตคุมิโลราชเอกโกโซปค่าสมิเติงวังปุริมัทิสังอาชาตตะลทุภาษาสติขันตปานังอธิปติมหาราชายะสสีโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลายทิมันโตเชติมันโตวันนัวันโตยัศสิโน ตมานาภิกษรมงคลภูนังสมิติมณังทักจิตมันจะที่สังราชภิรุณโหตปัสสะสติคุมพันธนังอธิปติมหาราชยสศสิโสอุตตปิตัสสะพะวุทนามาระราอิทิมันโตชิติมันโตนันมันโตยสศสิโนบุตมานาภิกรมงคภูนังสมิติมณังปัจฉิมันจะที่สังราชภิรุปะโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชยสศสิโสอุตตปิตัสสะพะวุนทนามาพรา

จตาราเตมหาราชาสมุตะจตุรสิสารตัพมานาทั้งสุวรรณิกาพิโรธเวเปสังหนยาวิโนทัสสาอาหูวันจจนิกาสธาวิยากุเกนทุกเกนทุกิภูจักพิภูโตสหัจันทโอกามเสตโตจักกินน้ำมันทุกนิมันทุกจักปนาโทโอคะมยโยจเทวสุโตจะมันตติเิตัดเส้นโนจะกขันทภโพนะโรราชาเะโนสะโพอาคูปัญจสิโพเจวะเต็มพะรุสุริยวัชชะเอเตจเนจราชโนุขันทภาสหาราชภิ โอทัศนาที่กมงูปิผูนางสมเตียงนางอาทาคูนาวสานาคาวสาลาสหัตตกากัรมพระัศตระอาคูปายาคาสหยาติพิอมุนาัตระตาจะอาคูนาคาญาสตรโนวอเาวมนงฮะนางโคโบปาคาสมิเติงวนางเยนาคาราเจสหัสหัราติที่พาทิชาปะคีวิสุตจักคูเวหานาสัตเตวะมะจัปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอาภวญาตทานาคาราชานามาสิสุปันาโตเขมมัมมกสพุโตสันหิวจาหิ โอหังยัมตานาคาสุปปนาสารนัมกังสุพุทธังชิตาวิเชระหัตเถนะสุพุทังอสุราเิตาปาตโรวาสวรเสตยตทิมตโยยัสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาอสุราธานเวกัสะเวปจิตติสจิตติจัพหาลาโถนโมจิตสหะสตัญจะพลิปุตตานังสเพวิโรจนามากาสุในหิตสวะเพลิงเสนังปะโหพัทธมุขปะขมุงสัมพิเอฏฐานิพัทธันเตหิกุณังสัมพิมมุนา อาโปจะเทวาปฐมิจะเตโชวายุตถาขภูงุนาวุลนาเทวาสมโมจะยะสัสสหะเมตตาขรุณาการิกาอาคูเทวายะสสิโนทัศเตติสัทธากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมัโตชิติมัโตนาวัลโตยะสสิโนมุทมานะภิกขมงภิกขุนังสมิติงวะนังเป็นทูจะเทวาสหายิจะสมาจะทุเอยยะมาจันทะสุปนิสาเทวาจันทะมาโคภริกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาโคภริกิตานะขัตตานิปุริกิตวาอาคูมันโตภราหกา วสุนังวสุเสตโถสกุปะคัปุรินทะโถทะเตเตทะกะยาสะเพนะนาตวันิโนอิติมันโตชิติมันโตนาวันโตยะสสินโนมุทมณะวิกามุภิคุณังสมิมะนังอัตาคุสะบูเทวาฉลามะคิสิกขณิวะอาเดตะกาจารุชาจะอุมาปุพานิภาสิโนวุลุนาสหธรรมะจะจุตตาจะเนชกาสุเลยะลุจิราอาคูอาคูสัมณีสิโนทะเซเตทะสะยาสะเพนะนาตวันิโน ิทธิมันโตชืตอมันตวันะมันโตยศสิโมุทมานาภิกมุภิกุนางสมติงนังสัมมานามหาสัมมานามนัสสัมมาสุตมาคิทาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอาทาคูหาปโยเทวเยจาโลหิตทวัสิโนปารัคามหาปาราอาคูเทวายศสิโนทัศเตตัสากายสเพนนนตวัณิโนอิทธิมันโตชืตถมันตวันะมันโตยศสิโมุมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวานังสุกากะลมหะนุนาอาคูไคนัสสหะ โอทาตะไคร้ฮะบางโมคะอารคูเทวะวิจักขนาสถทมัตตระหารกักษามิสิกาเจยสะสัสสิโนท่านอยังอาคาปชนนยุทธิสัวพิวสติทัเสเตเตตัฏฐากัยาสัพเพนัน,นาตตะวณิโนอิทิมตโตสสติมตโตนววันโตเสัสสิโนมุทมนหภิกขมงภิกขุนังสมปิเตมังเขมียาตสิตายมกกา,ามากตะการเจยะสัสสิโนสัมพิตะการามาเสตธาโชตินามาจาสวานิม,มานานัลติโนอารคูาทาคุปะละัตเมิตาทัศเตเตตัฏฐากัาายาสัพเพนัน,น,นาตตะวณิโน ที่มัตต์ต่เ่มัตตตนมัตตต่สัสนมุทุกมนะภิกตมุิกขุนาสมิตงวังสัตเทตเทวนิกายสัพเพนนะตวนนี้นนามานวันเยนนอาคันชุเยจันเยติสาสหะอบุตถชาติมัคีลังโอคตินมนาสวัสดิทัเมขตะลังนาคังจันทังวะิตาติตังสุภัมาปรัมมโตจักกุตอยจิมาโตสหะสันางกุมารติโสจัสโสภะขะสมิติวณังสหะสุภัมมากานังมหามคมภิกิตติอุปปันโน อาคูปัจเจกกะว่าสมติโนเตสันจะมัจจะโตอาคาหันิตโตปิฏิบุตรเตจัสะเพยอภิกัรมเตสิมเทเทวิสพรัมวะเการัศเซนาอภิกัรมวิปัสสกันหาสัมมันทียังเอธะขันหาตพันธาตระเกนะพันทัมตุโวสัมมันตาปฏิฏิวะเลทะมาโวมูลจิตะโกจินังอิเตตถาะมหเสนโกรณาเสนัอภิสัยปานินาตระลามาหะจะสลังกตวานะเพราวังยะาปะวุตโก นัท้าพระวนสกเมโคทัานได้ยินตสวิจุโกตาทาโสปจตาวติสังพุทธอเสยโเสธันจัสังอภิญายะว่าวกิตตวานัจจกุมาต้ตมนติิสัทธาสวแกสาสอันแงตเตมาลสเนอาทิกัมตาเตชนาาทิโวเตจะอัตปัดกมูลสุตวะพุทธศาสนันวิตาเกหิปัดกมุงเลยสังรมันปิอินจะยงสพเวิชิตรสังฆมาพยาติตายสัสสโนโอทันติสหภูเตหิสวกาเทเจนตาเท บทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนทยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารยะปรเมศุลาสิทธิพมมาจากอินทาจะจัตุโลกาคัมภีรขการสทธาภูตุงคังคาจะสพมชัยยประสิทธิภวันตุเตชัยยชัยยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยชัยยะขะคน,นละตนละนิสายนิายสายเสนนะเมลุลาชพผลนราชี ชยชยะคำพีละสมพีนาเกณฑ์นาคีปีส <INE> <hum> ัตยพุตธการีชยชยะทุนิมิตาโรคีชยชยะสิงคีสุตาทานมุขชาชยชยอุดุลนัมุขสาตาชยชยะจำปาธินาคากุรคันโถชยชยัจฉคนหน้าตุลงสุกราผู้ชงสีหพยคติวาชยะชยะอุดุลนัมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทธินารดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยทัตานีตะเดสทธา ุชายาชายะชายะธารณีสันติสัตห์ชายะชายะมังกราลัญยาพระวัคเเชายะชายะวัตุนัญญเคชายะชายะรักษเสสุระพุชะเตชาชายะชายะพัมเมนทะาขนาชายะชายะราชาธิราชชัยชายะชายะปฏิพิสพังชายะชายะอรหันตาปเจกขพุทธสาวองชายะชายะเมเฮสุโรหารินหารุฮารินเทวาชายะชายะพัมมาสุระโคชายะชายะนาโควิลหะโก วิโูปขโคจันทิมาลวิอินโทจะเวนตยโยจะกุเวโลวะรุโนปิจักขิวโยจะกปะชนโหกุมาโลทัตตะรัตโกอัฐาระสนมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัภาชยะรโมภวันตุเตชยธรมโมจะสังโคจะทัสสะปาโลจะชยยากังเอเตนะชยเตเชนะชยะโสธิภวันตุเตเอเตนะพุตเตเตเชนะหตุเตชยะมังคลัง ชายโยปิพุทธสัตสิลิมาโตอายังมาลัสัจปาปิมาโตะปราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยัตถาพมคณาเมหิสโนชายโยปิพุทธสัตสิลิมาโตอายังมาลัสัจปาปิมาโตะปราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยัตถาอินทคณาเมหิสโนชายโยปิพุทธสัตสิลิมาโตอายังมาลัสัจปาปิมาโตะปราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยัตถาเทวคณาเมหิสโน ชยโปปชยโป like ิพุทธสัตริมโตออยังมาลัทธิปปะปิมโตปรา Mont ชโยโอโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยตถาสุขันธ์นัคขณาไมเฮสีโนชโยปิพุทธสัตริมโตออยังมาลัทธิปปะปิมโตปราชโยโอโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยตถาทานนคขนาไมเฮสีโนชโยปิพุทธสัตริมโตออยังมาลัทธิปปะปิมโตปราชโยโอโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยตถา สัพพมะขะนางมหิศิโนชัยันโตโพธิยามูเรศกยานังนั้ทิวัตโนเอวังตะวันวิเชโยโหสิเชยะโสเชยะมังขเลห์ปราชิตตะลัังเกสิเสภัตภิปโขเคลอภิเสกเอสาวาพุทธานังอัคคปโตโภโมทิติสุนัขตังสุมังขังสุปะพัตังสุหุติตังสุขนองสุโมหโตจัตสุยทั้งพัะมัจเรโสภะกินังกายกรรมังวาจากรรมังภะทากินังภะทะกินังมโนกรรมังปณิทิเตภะทากินาปะทากินานิกาตะวันนัตพันตะเตปะทากิณี เตอัตตรัตถสุขิตาวิลุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตัสสะหะสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวะสัมิงฐานเนียิคตาธิขายุจการสตางหุตุสุขิตาหุตุสัพพธารักขันตุสัพพัสตานังรักขันตุชิณะศาสนังยากาจิปัฏฐานะเตสังสเพหิปุเรนตุมโนระทายุตตะกะเลปวัสสันตุวสังวัสัมาลาหะกา โลคาจุปัฏวาเแต่สังนิวาเรตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังรหัตตุยะธาลังบสวธรรมะนิยามะสุตังเอวเมสุตังเอกังส์มียยงพระขวาสามัคคิยังวิหารติเชตตะวะเนอนาคเป็นที่กิสะอาระเมตตะโคพระควาภิกูอมาเตสิภพิกขวติวัฒนเตติเตภพิกูพระขวาโตปัจจโสสุขวาเอตัทโวจะ ปัฏาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวตถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังฆาลานิจติตังตถาคตวอิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตตวาอาจิกติเทเสติปันเเปติปัตเถเติวิวาติวิปัสติอุตานิกะโลติสเพสังฆาลานิจติอปาทาวัพิขเวตถาคตานังอนุปัาฐาวตถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังฆาราถูกคาติตั้งตาคโตอภิสามพุจติอภิสเมติอภิสามพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญยเปติปัตเปติวิภารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังฆ่าราถูกคาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสสะเพธธรรมานตตาติตั้งตถาคโตอภิสามพุจติ อภิสมัยติอภิสัมพุจิตวาอภิสมัยตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวาลติวิภัจจติอุตานีกโรติสเปธะมานตตาติอิธรมโมจะพระควาอตามนาเตภิกุพระควาโตภาสิตังอภินานโทนติอสวทพระเทกรัตตะคาถาแปลอติตังนั้นนวาขาม่ยอน,นาปติกังเทอนาขาตังบุคคลไม่คผตามพิดถึงสิ่งที่ลวงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึง พระวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะติตามปหินันตั้งอัปปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตกลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมมังตถา,าตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิฏามนุพะรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะนาในที่นั้นๆันอย่างแจง่มแจง้งไม่ง,นงนอนเงีนคลอนแคลนขอาลพ่อกูนาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจะมาตัดปังโกชญามะระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหินสองฆารันเตน้มหาเศนิน้มัจจ ah ุนา <una> เพราะการผักเพียนต่อมัจจุลาซึ่งมีเสนาม,มากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมัตันทิตงัตงตงังเวระเกระต,ต,ตกะัตโตติสันโตอจิกเตมุนิมมนิผู้สงบย่อมเกา่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกี้ยกล้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียง,ยยยยงราตร,รีเดียวก็น่าชมบทสรธรรมะสังเวคปัจเวคขณะแปล สเพสังขารานี่จะสังขารคือร่างกายจิตใจแลนรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแนวหายไปสเพสังขาราทุกข้าสังขารคือร่างกายจิตใจแลนรูปธรรมนามรธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วเก่ยเจ็บตายไปสเพธัมมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตนว่าว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของมาย่างเยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของย่งยืนอาวสังมยาไมลิตะพังอเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสันอังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรลอกชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทียงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเทียงว่าแต่ควรที่จะสังเวชยังกายโฉวชีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโอแคลมปราศจากวิญญาณ ชุดโทอ่านเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักรนองทัพปะทะวิงซึ่งแผ่นดินกะเวีงทั้งลังอีกวา่าประดุด,ดังวา่าทรไมละทั้งเฟินนี่ละทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จะาวัดสรางขารังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปาทวัฏยาจะทํไม่โนมีความเฟตขึิดแล้วมีความสัมายเป็นธรรมดาอุปัติชิตตะวนันยี่งลดชันตครันเกิดขึ้นแล้วย่มดับไปเตสังอุปสมมสุโคความขอบไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสูงอย่างยิ่ง สเพสตตาม์มนันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่เมื่อลิงสุจะมิตเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมตตาสังคโยความสงสัยในความตายนี่ย่อมไม่มีแก่เราเลยวัสดเแม่ตายอย่างกินจิอย่างกินจิกุสลังกำลังสเพหิพัตเตหิกตังคุณยังโอนุโมทัโตสนันโตพรวโตเยเทวาสมิงท่านเอธิกตา

สัพเพสัมมตินางสัมมิตชันตุโววสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธิสตุคขัติมายะอิติพะขวานโมพุทธิสตุคขัติมายะอิติพะขวานโมพุทธิสตุคขัติมายะอิติพะขวาปฏิทานะขาทายาเทวตาสันติวิหารละวาสิชินทูปไปทะเลโพธิทะเลตะหิงตะหิงสาธานมัททานเนะภพวันตุโภชิตาสดทิ้งกะโลนเตท่วิหารละมันทะเลเทล่าจะมัจฉานะวากาจะพิคกัลวะซาฬามิกาทานอัปติอุพาสกา ขมาจะเทนสั้นนี so that, atem, writer, iness, vet, ้ขามาจะอิสราลสปานะภูตาสุกิตาพวกวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมพวกวัสังเสจธะธะชาธาทวโอปาริกานิยานิกังธรรมวลาปฏิจเตเตสเพปิทุกขสักลอนทศสังขยังธาตุจิรังสตังธรมโอธรรมทัลลาจักปุกะลาสังโฆโหตุสมะโฆอัธายาจหิตายาจอัมพิระทะกตุสัพธรมโอสัพเพปิธรรมอจาริโนผู้จึงสัมปาปุนนยามะธรรมเอริยปวเวทเต วัสนาหุ่ตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทาลังบเวจันโตกาเลเทวโอวัตุวุติภาวยาสตานังสมิทังเนตเมตะนิมาตาบิตาจะอัตชังนิจังรักันติพุทธังเอวังเทเมนราชนโอประจังรักันตุสัพพะทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกฆาพญปัตาจะนิพญโสกปัตาจะนิโสกาหุ่นตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอำให้หิสัมปตังปุญญสัมปตัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาธนังเทศันตุสัธยาสีลังรักขันตุสัพพทาภา่านาพิรตะหุ่นตุขจันตุเทวตาขตาสุมังคนคาถางหุนตุสพังสุมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสติหุ่นตุนิลันตระหุ่นตุสพังสุมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสติหุ่นตุนิลันตระหุ่นตุสพังสุมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะสติหุ่นตุนิลันตรง สัพเพพุทธาพระลพตตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคังมันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระลพตตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคังมันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระลพตตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคังมันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระลพตตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคังมันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระลพตตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคัพพะโส สัพเพภูธาภุรปถตาปเจกนันตะยังพลังอรหันตานันจิแต่เชนาระค่งมันธามิสัพพสโซสัพเพภูธาภุรปถตาปเจกนันตะยังพลังอรหันตานันจิแต่เชนาระค่งมันธามิสัพพสโซสัพเพภูธาภุรปถตาปเจกนันตะยังพลังอรหันตานันจิแต่เชนาระค่งมันธามิสัพพสโซสัพเพภูธาภุรปถตาปเจกนันตะยังพลังอรหันตานันจิแต่เชนาระค่งมันธามิสัพพสโด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สดสาธยาพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอนมกราอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบ,บรมราชินีนาถพระบรมราชนานีนันตีดวงผู้สเสด็จสุสวรรคารยขอให้งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสภาพะสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้าให้แข็งคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สจิสิริมั่นคงเป็นสมาอาชีพมันชอบธรำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาทิฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเวราทั้งหลายผู้ได้น้หมทั้งหนานสาทุกการในบนกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสูว่วัตถุมงคลพระตาเจ้าเสถีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิง่งอันบได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์เอาวนผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุ